สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรก็จะมาอัปเดตต้นคาร่าลิลลี่นะคะ ที่มุมเกษตรได้ปลูกเอาไว้นะคะ ตอนนี้เขาได้หนึ่งเดือนกับอีกหกวันนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรเนี่ยปลูกเขาวันที่หนึ่งเออไม่ใช่สิวันที่ยี่สิบเดือนกุมเดือนมกรานะคะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกเดือนกุมภานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทีนี้เนี่ย เขาก็ออกออกดอกกันเกือบครบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ ที่ยังไม่ออกดอกนะคะ น่าจะเป็นตัวสีม่วงนะคะ เพื่อนๆ ที่จริงอีกสักพักหนึ่งเขาก็น่าจะมีดอกแล้วแหละ สองสามวันนะคะ เพราะว่าก้านดอกเขาเริ่มที่จะอวบแล้วนะคะ เพื่อนๆ คาร่าลิลลี่เนาะ เท่าที่มุมเกษตรปลูกมานะคะ เขาก็เป็น หัวไม้นะคะ เมืองหนาวที่ปลูกง่ายนะคะ เพื่อนๆ เขาเป็นหัวไม้เมืองหนาวที่ปลูกง่าย แล้วก็ดอกเขามาง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อหาปลูกได้นะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะ เป็นไม้ที่ปลูกไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกนะคะ ควรจะใช้กระถางที่ใหญ่กว่านี้นะคะ เป็นกระถางที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ทรงสูงกว่านี้นะคะ เพราะว่ามุมเกษตรปลูกเนี่ยเขาก็จะเจอปัญหาในเรื่องของรากนะคะ เพื่อนๆ คาร่าลิลลี่เนี่ยเวลาที่เขาแทงรากเนี่ยเขาจะแทงขึ้นมานะคะ แล้วก็วกกลับลงไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝังเขาไม่ลึกพอเนี่ยเขาก็จะออกมาแบบของมุมเกษตรนะคะ เพื่อนๆ จริงๆแล้วมุมเกษตรก็ฝังเขาลึกประมาณสองนิ้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเจอปัญหานี้เนาะ ก็สรุปก็คือถ้าเพื่อนๆนะคะ มีกระถางที่ใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้นะคะ ควรที่จะใช้กระถางที่สูงกว่านี้เนาะ การที่รากเขาโผล่เนี่ยจะทำให้เขา ชะงักการเจริญเติบโตนะคะ หรือว่าเขาเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือเราฝังเขาให้ลึกแล้วก็ให้รากเขาจมลงไปเลยนะคะ แล้วเวลาปลูกเราก็ควรจะเหลือขอบกระถางไว้สักสอง สอง สองเส้นสามเส้นนะคะ แล้วก็เผื่อว่ารากเขาโผล่เราจะได้กลบดินเขาเพิ่มนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ รอบนี้เนี่ยมุมเกษตรก็ปลูกอยู่สี่สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีขาว สีส้มนะคะ ส้มเหลืองนะคะ แล้วก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็สีม่วงนะคะ เพื่อนๆ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้ ตอนออกใหม่ๆนี่เหมือนสีม่วงนะคะ แต่ว่า ตอนนี้เขาเริ่มที่จะเป็นสีชมพูแล้วนะคะ เพื่อนๆ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นสีม่วงนะคะ เห็นไหมช่อดอกเขามาเต็มเลยนะคะอ่าเดี๋ยวอีกสัก สองสามวันนี้เขาก็คงจะกำลังสวยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ รอให้เขาช่อดอกเขาสวยกว่านี้ก่อน เยอะกว่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ อ่า มากันตรึมเลยนะคะ ส่วนต้นนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็น่าจะบานนะคะ แล้วมุมเกษตรก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะคะ ต้นสีเหลืองนี่เขาค่อนข้างที่จะผอมนะคะ ต้นเขาค่อนข้างที่จะผอมนะคะ แต่เขามีความพิเศษตรงใบของเขาอ่ะ จะเป็นใบด่างๆนะคะ เพื่อนๆ อ่า ต้นนี้นะคะ เขาก็จะเป็นใบด่างแบบนี้นะคะ เห็นไหม เป็นทุกทุกทุกต้นทุกหน่อเลยนะคะ เขาก็จะเป็นใบด่างก่อน แล้วก็ช่อดอกเขาเขาก็เอ่อถึงจะมานะคะ เพื่อนๆ เห็นไหม น่ารักดีนะคะ สำหรับสีนี้นะคะ มุมเกษตรจดชื่อเอาไว้นะคะ แต่ว่ามุมเกษตร ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยไม่กล้าอ่านนะคะ แคนคูน <laughs> มุมเกษตรก็ไม่ไม่ไม่เก่งภาษาก็เลยไม่ค่อยกล้าอ่าน กลัวเดี๋ยวอ่านผิดนะคะ อ่ะ แล้วก็สีขาวเนาะ สีขาวบริสุทธิ์นะคะ เพื่อนๆที่จริงเขามีสีเยอะมากนะคะ แต่มุมเกษตรก็พอดีสั่งมาขายนะคะ สั่งหัวมาขายแล้วก็ทดลองปลูกนะคะ เพื่อนๆก็คือจะก่อนที่จะเอ่อการที่เราจะขายให้ลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องทดลองปลูกก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วก็เขาจะได้มั่นใจว่าหัวพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นหัวพันธุ์แท้นะคะ แล้วก็เอ่อปลูกขึ้นจริงๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเอ่อการสั่งหัวพันธุ์ในเน็ตเนี่ยก็เสี่ยงอยู่นะคะ สำหรับบางคนที่แบบเขาโดนหลอกมาอะไรเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างที่จะกลัวนะคะ มุมเกษตรก็เลยจะปลูกทุกอย่างนะคะ ที่สั่งมาขายนะคะ ก็คือจะปลูกทุกอย่างทดลองปลูกให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะ เพื่อนๆจะได้มั่นใจนะคะ แล้วก็เห็นสีดอกจริงๆของเขานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเอ่อลูกค้าบางคนนะคะ เขาเคยสั่งต้นไม้ที่เอามาปลูกแล้วก็ไม่ตรงปกอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เขาทักมาซื้อเขาค่อนข้างที่จะเอ่อถามข้อมูลเยอะนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็เลยทำการทดลองปลูกเอ่อทุกไม้ทุกสายพันธุ์นะคะ พยายามปลูกไม้ทุกสายพันธุ์ที่มุมเกษตรสั่งมาขายนะคะ ให้ เขาเรียกว่าให้มีตัวอย่างดอกนะคะ ที่สวนนะคะ ให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆจะได้มั่นใจนะคะ หรือว่าลูกค้านะคะ จะได้มั่นใจในสินค้าที่มุมเกษตรเอามาขายนะคะ เพื่อนๆ นี่ก็เป็นเอ่อหัวคาร่าลิลลี่นะคะ ที่นำเข้าจากฮอลแลนด์นะคะ เพื่อน ไม่แน่ใจว่าฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ชุดนี้นะคะ น่าจะเป็นฮอลแลนด์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้มุมเกษตรก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับคาร่าลิลลี่นะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าเขาสวยกว่านี้นะคะ มุมเกษตรจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงในเรื่องของหัวนิดนึงนะคะ ถ้าหัวพันธุ์ของเราเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่เนี่ยเขาก็จะแพงนะคะ แพงหน่อย แต่ว่าก็คือเอ่อเขาเรียกว่าพุ่มหรือว่าต้นที่เราได้มาก็จะกอใหญ่นะคะ เพื่อนๆ อย่างสีชมพูนี้นะคะ หัวเขาก็จะเป็นหัวใหญ่นะคะ กอก็จะใหญ่กว่านะคะ ต้นสีขาวนี้หัวพันธุ์จะเป็นพันธุ์เอ่อไซส์ขนาดเล็กนะคะ เวลาที่เขาออก เวลาที่เขาเอ่อ เขาเราปลูกเขาออกมาเนี่ยกอเขาจะมีขนาดที่เล็กนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพิจารณาดีๆนะคะสำหรับบางคนบางเจ้านะคะ ที่เขาขายราคาถูกๆนะคะ เราก็ต้องถามขนาดของหัวของไซส์ก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราซื้อขนาดเล็กมา เอ่อถ้าเราพิจารณาดีๆเนี่ยอาจจะแพงกว่าไซส์ใหญ่ด้วยซ้ำไปนะคะ เราต้องดูขนาดหัวด้วยนะคะ พิจารณาดีๆนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับคาร่าลิลลี่นะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับการปลูกคาร่าลิลลี่นะคะ หรือว่า เอ่อมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงคาร่าลิลลี่นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันกันนะคะ มุมเกษตรเองก็ไม่ค่อยชำนาญในเรื่องของคาร่าลิลลี่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเท่าที่ปลูกมาก็คือเขาก็ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาถามเอ่อจะมาตอบนะคะ แล้วก็บางคำถามนะคะ ที่มุมเกษตรไม่มีข้อมูลเพื่อนๆที่ผ่านมานะคะ มีข้อมูลก็สามารถตอบแทนมุมเกษตรได้เลยนะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็จะพยายามหาข้อมูลเพื่อที่จะมาตอบเพื่อนๆนะคะ ตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆให้ครบทุกทุกเม้นต์นะคะ เอ่อเดี๋ยวนะ นี่นะคะ ดอกอ่อนของเขาที่ยังไม่บานนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอเค วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ